จะปุถุจนะกัลยาณาจาสัมมาทิฏฐิ เยวะพุทเทปสนาธัมเมปสนา สังเคปสนา พุทเทสกะละวาธัมเมสกะละวาสังเคสกะละวา อิโตทานะโตยาวะปรัมปลาอิมัสมิงสุชกวาเลสุเตวตายังมุนีวรวัจนังสาธโวโน สุรนันโต ธัมมัสสวรรณกาโลอายัมมทันตา ธัมมัสสวรรณกาโล อายัมมทันตา ธัมมัสสวรรณกาโล อายัมมทันตา ยอมือสิบนิ้ว ขึ้นตั้งวางเกี้ยว กายเก้าเกศา ข้าจักเรียกร้องเอายังปิศนูโคบา อาจารย์แห่งข้า เพื่อมานั่งล้อมนาเสพดอกไม้นอและเตียนไฟ ขอให้มาเตือนสติวิสัย เพื่อมีปัญญาไว้ ยิ่งกว่าไฟและมา สามตัวเลียวเจ็ดตัวเตียวไว้หวาดว่าเพื่อเสมอดังน้ำไม่ใหญ่และกองใหญ่ พุทโธ มังกาลา สัมพุทโธ สัมพุทโธ ติปทุตตโมพุทธา มังคลมาคมา สัพพะทุกขา ปะมุนชะเล ธัมโม มังกาลา สัมพุทโธ คัมภีโร ตุตัสโสอนุงธัมมะ มังคลมาคมา สัพพะ พยา ปะมูลจะเล สังโฆ มังกาลา สัมมุโต วรัตขินโย อนุตตโรสังฆมังคลมาคมา สัพพะโลกา ปะมูลจะเล นะโม ตัสสะ ภะคะวะโตอะระ หะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโตอะระ หะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระ หะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ สี เส สะลีสี สวัสดี ว่าจะในวันนี้ ก็มาเป็นวันดี เป็นวันสะลีใจยาโจก ข้าขอ อาราธนาเอา สามสิบสองขวัญแห่งพระเดชพระคุณ ท่านอาจารย์เจ้าคุณพระราชเขมากร ประยุทธ์ภูริทัตโต ปริญญาธรรมเก้าประโยคเป็นเจ้าตนมีศีลเก้าล้านเก้าปันโกดอันมีวันนา โรดรงเรื่องราย ตะลงศีลสายงามสะอาดตะลงพาย่อมฝาดเป็นจีหากปุ่นดีไว้ กราบนบยำแยง บัดนี้สถาผู้ข้าตั้งหลาย ก็มาตกแต่งแป่งขันบายสี ประดับเตียนดีใหญ่น้อยดวงดอกซอยหากดูงามเพื่อจากมาหับเอาสามสิบสองขวัญ แห่งพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณอาจารย์พระราชเขมากรเป็นเจ้า เธอมาอยู่สร้างเอายอดตานะปารมี ปามเป็งขันติธรรมันวิเศษเป็นเหตุเพื่อได้ไหวรอดเมียงแก้วยอดเนรปานดับทุกข์ในสงสารโลกกว้าง คือหลวงพ่อได้มาก่อสร้างสมภารมาตะลง ผ้าจีวรงามมันวิเศษคือว่าพระเอกและสังฆา สะบงพื้นนาปอเครื่องของลายเยียงสัพพสิ่งมวลมีอันเป็นของดีเมืองเตศ เหตุว่าใครเฮือหลวงพ่อเจ้าได้อยู่ตี ตี ตีขา มีตังพวงมาลาดอกไม้ เพื่อจักมาราธนา เอาสามสิบสองควันพระแก้วแก่นได้ คือได้ขึ้นมาโผดผานี้ขอ สามสิบสองควันพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้า เพื่อมารับนอนดีอยู่ห้องพระเตต้องอารามตนเพื่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าได้อยู่เหนืออาสนะที่ในหอคำตนแก้ว อันประดับแล้วด้วยแก้วผิวขาวสว่างเหลี่ยมปักด้วยโมกไม่คำจุงเฮอหลวงพ่อเจ้าได้เทศนาธรรมอยู่ใจใจ เพื่อเป็นตีไว้แก่ฝูงคนจงเฮยกยอ เอาสัพพะสัตตโลกอันจมอยู่ในโอคา วาลตาสงสารจงเฮอได้คืนมาปันด้วยหลีบอันว่ามังคลาตวีบนี่หากดูแผ่นดี ควรหลวงพ่อเจ้าอย่าหนีไปไกลต่างดาวควรหลวงพ่อเจ้าอย่าไปอยู่เมืองตันเต้าปรมัยไอส่วนสามสิบสองขวดอย่าได้มัวเมาสนุกม่วนเล่นควรหลวงพ่อเจ้าอย่าได้วิดวิ่งเต้นตามเดือนธรรมและโคหา อันว่าควันจากคุโสตาตั้งโกเฮอมาอยู่ในโลงแก้วเฮอหลวงพ่อเจ้าได้มีความผานีภายโพดหายตุกโศกหมู่กังวลเฮอตะลงตนถึงร้อยสาวปีเตียงมัน ควรหลวงพ่อเจ้าอย่าไปแอวสอดดันดงไพ อย่าใจเจ็บขาใจ และปวดต้องจะได้ถูกต้องโมภัยยา วาสปะโลกาลา คือหนีไกลจากว่าสปะข้อร้ายคือผ่าไก่องค์ คือวุฒิกับตนกุ้มเทา คือได้มาเป็นเจ้าช่วยก้ำศาสนา ตลาบห้าปันพระวาสาเตียงมา ยามนั่นคอยลาองค์ปัทมมงคลก็มาป่งเป็นทองสถาควรปากันตีก้องแก้วกันตีก้องแล้วก็ยังโหเอาใจ เราก่อนเตอ โต ติยังว่าสัทธรรมดวงดีวิเศษ เป็นเหตุคือคนและเทวดาตั้งหลาย ว่าสัตตกนนามวลหมู่เข้าสู่เนรปานผู้ข้า ขอ นมัสการตั้งเก้าคุณพระพุทธเจ้าโปรดโลกโลกาตั้งคุณญาและหมู่ไม้ จำจะได้เพื่อคุณธรรมมันถึงกรรมเขตเสียงระงับจากอันตรายแม่นว่าควันแขน แห่งนายก็เฮมาแกว่งควัดไหวควันสองตาไหลเล่งโลกควันกระดูกว่าได้สามร้อยเอ็นใหญ่น้อยสอดสุนกา เอ็นใหญ่ก็ได้เก้าร้อยเซนนั้นวันนังก็มาห่อโหม สั่งวาระกุมอินทรีย์รวมหมดมีแต่ไส้ นักปราชญ์เจ้ากล่าวไว้วัตมากตันมังสังอันว่าตอนจีนว่าได้เก้าร้อยแต่งตามที่โลกแห่งหากมีมาสภาวะธรรมแต่เก้า อันว่าพุทธเจ้าหากเทศนามา อันว่าสามสิบสองขวัญ แห่งหลวงพ่อเจ้าก็ขอนิมนต์ มาอยู่กับตนไว้ไว้ราชาขวัญเจ้าแก้วแว่นฟ้า ไปอยู่เมืองกุลัวต่างดาวเมืองตันเต้าปรมัยไอสวนผู้ข้าขอเชิญชวน อาราธนาเอาสามสิบสองขวัญแห่งพระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระราชเขมากรประยุทธ์ภูริทัตโตเป็นเจ้า เพื่อมาอยู่ในสามสิบสองขวัญแห่งพระเดชพระคุณหลวงพ่อเพื่อมาสร้างปั๊มเป่งธรรมอย่าฟังมั่งจากปัญจขันธ์ขอนิมนตนาตาวาติงจากาลังเพื่อพระเดชพระคุณอยู่เต้าคุ้มเท้า สุขเตียงเต้าตีขา ตุติยาคาถาก็มาปงเป็นห้องสัทธาควรปากันตีก้องแก้วกันตีก้องแล้วก็ยังโหเอาใจเราก่อนเตื ตาติยังพระพุทธังตนเลิศแล้วเพื่อมานั่งเหนือแดนแก้วเป็นเก้าแก่อารามเชื่อสมณพราหมณ์เป็นตีเจยบานภายโพดขอปออดขันตีตั้งมา อย่าด่วนสั่นไกกาผงหมู่สัตตาตั้งหลาย ตั้งยิงใจก็มานั่งแวดล้อมกับไว้ตุนสารขอ อันเจิญเอาสามสิบสองขวัญแห่งพระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระราชเขมากรประยุทธ์ภูริทัตโต ปริยนธรรมเก้าประโยคเป็นเจ้า ขอ ให้มาอยู่กับตนเป็นใจเนี่ยมงคล ขอให้พระเดชพระคุณได้พ้นจากพยาธิโลกา ให้ได้ตะลงปริสุทธิ์ที่ศีลใสวิเศษจบตะไลเปทัดทองในกองธรรมมันวิโรธคือได้โผดผงสรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้ามีใจเนี่ย ลาภสการสนุกเจยบานทุกคำเจ้า เป็นเชื่อพระอริยเจ้าสืบศาสนาคือมีมหาสลีติคาเตียงมา ตุตั้งอยู่สร้างเพิ่มสมปานถึงโลกุตละญาณผ่องแผ้วบรรลุแล้วดังมโนลมวิรุณหา พุทธศาสเนอโลคาอาพญาทุกขา อาปัญญาสปะโลกาวินาสันตุคือเป็นที่ไว้ และปูจาแก่คนและเทวดาทั้งหลายตุติยคาถาก็บังคมเป็นห้องสถาควรปากันตีก้องแก้วกันตีก้องแล้วก็ยังโห เอาใจเราก่อนเตอใจเนี่ยทุภวังใจเนี่ยมังคลังภวันตุโว สัพพตาสัพพตาสัพพคอสัพพภัยเคาะไปไหนฮือถอนนอกเคาะไปนอกฮือถอนหนีเคาะราวีเข็นกา เคาะไปหลังจะได้มาอยู่ท่าเคาะไปหน้าจะได้มาเกิดติดเคาะปากพิษเป็นโทษข้อไร้โขดสักกันข้อปันนั้นหลายสิ่งคือดับมวยมิ่งกาไกคือตกไปตามเส้นใหม่คือไหลไปตามเส้นได้คือโยกอย่างง่ายไปสู่เมืองผีกูจักด่าเคราะห์คือหนีกูจักตีข้อคือแล่นด้วยติบประมนแก้วแก่นแห่งสมณะโคดมหากเตเตดไว้ว่าสัพพะทุกขาสัพพะพยาสัพพะโลกาวินาสันตุเต ในโอกาสนี้เก้ากับผม ขอกราบไหว้สา อาราธนาพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณอาจารย์พระปัญญากรโมลี เจ้าคณะจังหวัดอุตรดิตถ์และพระเดชพระคุณหลวงปู่พระครูกิติชัยวัฒน์ทั้งสองรูปนิมนต์เมตตามาผูกข้อมือถวายพระเดชพระคุณนะครับขอกราบนิมนต์ครับ
อาจารย์ว่าอย่างไรก็ วันนั้น
ว่าละ
อันนี้นิมนต์มาครับในก่อน
นิมนต์หลวงพ่อพระครูกิติชัยวัฒน์ครับ
อ๋อประเคนก่อนนะอ๋อประเคนก่อนเด้ออันง่ายๆก่อนเนาะ
ชยันโต โพธิยาโมเลสักยานังนัน ทาโนเอวังตวังวิชโย โห หิชยันยามังคะเลอปาราชิตปาลังเกสีเสปัทวิโป เตอภิเสเกสาปะโพธานังอาคาปะโตปะโมทติสุนาคาตังสุมังคลังสุปภาตังสุโหติตังสุขันโน สุโมโหโตจะสุยิทังพมจาริสุปทาขินังกายกรรมมังวาจากรรมังปทาขินังปทาขินังมโนกรรมมังปณิธิเตปทาขินาปทาขินานิกัตวานรพันตะเทปทาขิเน